ผู้ป่วยโรคมะเร็งปฏิบัติตัวอย่างไรดีที่ทำให้เม็ดเลือดขาวไม่ตก จริงๆแล้วในส่วนของเม็ดเลือดขาวไม่ตกมีข้อมูลเยอะแยะมากมายที่เราสามารถป้องกันนะคะ ไม่ให้เม็ดเลือดขาวเราตกโดยเฉพาะในขณะที่เรากำลังเดินเข้าสู่กระบวนการรักษานั้น การที่เราจะดูแลร่างกาย แล้วเม็ดเลือดขาวของเราไม่ตกเลย ในขณะที่เราจะต้องรับเคมีมันเป็นเรื่องที่ยากมาก พี่เจี๊ยบเข้าใจและผู้ป่วยทุกคนนั้นต้องพบเจอกับสิ่งเหล่านี้ทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นมะเร็งชนิดไหน ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งอะไร เมื่อเราเข้าสู่กระบวนการรักษาไม่ว่าจะเป็นการรับเคมีบำบัดหรือการฉายแสง เม็ดเลือดขาวของเรามีผลกระทบทั้งสิ้น ฉะนั้นผู้ป่วยเองจึงจะต้องตระหนักและทำอย่างไร ในการที่จะทำให้เรานั้นสามารถที่จะดูแลเม็ดเลือดขาวของเราไม่ให้ตกหรือตกไปแล้ว ก็สามารถที่จะกระตุ้นให้เร็ว อันนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่ผู้ป่วยจะต้องกระทำ แต่แน่นอนพอเวลาที่เราเดินเข้าสู่กระบวนการรักษาแล้ว ร่างกายเราเราไม่สามารถ control ตัวเราเองได้เลย เราจะต้องเจอกับภาวะผลข้างเคียง เหนื่อยอ่อนล้าอ่อนเพลียกินไม่ได้อาเจียนอ้วกไม่มีแรงปวดหัว ท้องเสียท้องผูก อาเจียนอ้วกตลอดเวลานะคะ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เอาเป็นว่าแม้กระทั่งการที่จะลุกขึ้นมารับประทานอาหารหรือใช้ชีวิตก็ยังยากแล้ว ยังไม่รวมผลข้างเคียงอื่นๆอีก ฉะนั้นแล้ววันนี้ผู้ป่วยจะไปต่อได้อย่างไร อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมาก พี่เจี๊ยบทำงานด้านนี้มา สิบห้า ปี พี่เจี๊ยบตระหนักเรื่องของการเตรียมความพร้อมร่างกายมากๆ ผู้ป่วยที่เข้ามา เจอกับพี่เจี๊ยบได้มาคุยพูดคุยกัน ที่กำลังจะต้องรอเดินเข้าสู่กระบวนการรักษาอันนี้สำคัญมาก ถ้าสามารถเตรียมตัวได้ดีนะคะ การรักษาของเราก็จะมีคุณภาพ แต่ถ้าผู้ป่วยที่เดินเข้าสู่การรักษาไปแล้ว รับคีโมไปแล้ว หนึ่งครั้ง สองครั้ง ก็ยังสามารถที่จะกลับมาฟื้นฟูเร่งขึ้นมาได้ทันนะคะ ฉะนั้น สิ่งสำคัญที่สุดอย่างที่พี่เจี๊ยบเรียนให้ทราบว่าการเตรียมพร้อมร่างกายนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดข้อมูลต่างๆที่เจี๊ยบนำมาเพื่อเผยแพร่เพื่อให้เพื่อนๆได้รับชมได้รับฟังมาตลอดเวลากว่า สิบ ปีนั้น เป็นประสบการณ์และเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพี่เจี๊ยบจริงๆโดยแท้ แต่แน่นอนย้อนหลังกลับไปพี่เจี๊ยบอาจจะเป็นคนที่ไม่เคยรับเคมีบำบัดก็ตาม แต่พี่เจี๊ยบอยู่มาได้อย่างไร ตั้ง ยี่สิบเอ็ด ปี โดยที่มะเร็งที่พี่เจี๊ยบเป็นนั้นไม่เคยรับเคมีมาเลยสักเข็มเดียว จริงๆถ้าถามว่าถึงวันนี้มะเร็งคงจะลุกลามไป จุดอื่นๆไปแล้ว แล้วตัวเราเองเราก็จะต้องแบบ เสียหายด้านอื่นๆ หรืออาจจะตายไปแล้วก็ได้นะคะ แต่พี่เจี๊ยบยังมีชีวิตอยู่ได้แล้วก็แข็งแรงมากด้วย พี่เจี๊ยบก็มีสิ่งหนึ่งที่พี่เจี๊ยบดูแล และพี่เจี๊ยบดูแลอย่างไรนั้น ในขณะเดียวกันพี่เจี๊ยบก็ถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์ต่างๆ ลงไปให้กับผู้ป่วย ซึ่งผู้ป่วยแต่ละท่านที่ได้รับคำแนะนำจากพี่เจี๊ยบไปนะคะ ได้รับการดูแลจากพี่เจี๊ยบไป ทุกคนตอนนี้แฮปปี้ค่ะ มีความสุขมากๆ การใช้ชีวิตก็ง่าย การดูแลตัวเอง การเดินต่อไปในอนาคต มีคุณภาพชีวิตก็ง่าย ที่สำคัญนะ ไม่น้อยเลย ที่มะเร็งนั้นยังไม่กลับมาเป็นซ้ำ ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยที่อายุมากแล้ว ไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยที่อายุน้อย ก็ยังมีชีวิตอย่างมีคุณภาพชีวิตได้ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญเลย ที่พี่เจี๊ยบตระหนักอย่างมาก คนเราเวลาเรื่องสุขภาพไม่ต้องถึงขนาดเป็นมะเร็งหรอกค่ะเพื่อนๆ เอาแค่วันนี้เราเป็นแค่ไข้หวัดอะแล้วเราต้องนอนอะไม่มีแรงที่จะลุกมา อันนี้ก็ร้ายแล้วนะคะ แล้ววันนี้เราเป็นมะเร็งหนักกว่าการเป็นไข้หวัดเป็นร้อยเท่า แล้วเราจะไปชีวิตของเราจะไปต่อได้อย่างไร ดังนั้นวันนี้ คุณหมอเขียนไว้ชัดเจนเลยว่าในขณะที่เราเดินเข้าสู่กระบวนการรักษาร่างกายเราฟื้นฟูไม่ทัน จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องใช้สารอาหารในการเสริมฉะนั้นพี่เจี๊ยบทำงานด้านนี้ พี่เจี๊ยบมีสารอาหารสองชนิดในการเสริมทัพให้กับผู้ป่วยโรคมะเร็งนะคะ ถ้ายังไงแล้วก็ลองติดต่อมาคุยกับพี่เจี๊ยบได้เลยตามเบอร์โทรศัพท์ ไลน์ ไอ ดี ที่พี่เจี๊ยบขึ้นให้ไว้นี้นะคะ ในส่วนตัวพี่เจี๊ยบที่เจี๊ยบใช้มาแล้วทั้งครอบครัวกว่า สิบสี่ ปี มั่นใจได้เลย ปลอดภัยสูงสุดค่ะ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาตามเบอร์โทรศัพท์ ไลน์ ไอ ดี ที่ขึ้นให้ไว้นี้นะคะ และถ้าท่านใดที่มีคำถามเพิ่มเติมก็ฝากคำถามมาใต้คลิปนี้ได้เลย พี่เจี๊ยบจะเข้ามาตอบทุกคำถามค่ะ ถ้าคลิปนี้ดีแล้วมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่เจี๊ยบด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีนะคะ
ถ้าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อได้รับข่าวสารก่อนใครนะคะ